สวัสดีครับ พบกันสายๆนะครับ กับช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ พาพี่ๆมาชมนะครับบ่อปลาดุกครับ นี่ครับ ขนาด1.20 เมตรนะครับ ความสูง 80 เซนนะครับ นี่ครับ ครบ 2 เดือนแล้วนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ ชมใกล้ๆเลยครับนี่ครับ ก็ถือว่าโตเร็วอยู่นะครับ ไซส์สวยๆเลยครับ อีกสักเดือน 2 เดือนก็น่าจะนำไปประกอบอาหารได้นะครับ ผมลงไว้150 ตัวครับ ช่วงแรกๆก็มีตายบ้างนะครับ วันนี้มาล้างบ่อนะครับ ก็ถือโอกาส ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ชมกันใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโตไวครับ นี่ครับ ถ้าอยากเลี้ยงก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับว่า การเตรียมบ่อ การลงปลานะครับ การเลี้ยงยังไงนะครับ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ผมยินดีบอกทุกขั้นตอนนะครับ เลี้ยงไว้ประกอบอาหารที่บ้านนะครับ นี่ครับ ระยะเวลา2 เดือนนี้ผมก็ลงทุนไปประมาณ ตีไปประมาณ300 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ปลาดุกโตขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่ ซื้อลูกปลามานะครับ แล้วก็ ซื้อหัวอาหารปลามานะครับ มาเลี้ยงนะครับ ผมจะให้อาหารปลาช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ ให้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าให้เยอะแล้วเดี๋ยวบ่อเราน้ำเรามันจะเสียบ่อยนะครับ เราให้ทีละน้อยหน่อยนะครับ ถ้าเขากินหมดเราค่อยให้เพิ่มนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ตัวใหญ่ๆใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ปะปนกันไปนะครับ เดี๋ยวอีก2 เดือนครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมอีกนะครับ ว่า มันจะขนาดไหนนะครับ ใสสวยๆครับ กับขนาดบ่อครับวิธีเลี้ยงครับ ตรงนี้ก็ ที่ถ่ายน้ำทิ้งนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องคิดฮอดบ้านเกิดด้วยนะครับ เลี้ยงปลาดุก ในบ่อซีเมนต์นะครับ ได้ผลนะครับ โตไวอยู่ครับ อายุ2 เดือนเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ